น้องเดบัน
เป็นสัตว์กับบ้านนะ กำลังใจด้วยนะ
จะปิดร้านมาเอื้อนกู
จ้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะ
ไปหา
หมอลำเพชราพระธาตุขามแก่นจงอางพระร่างสอดแจ้ง
อายุเบิร์ดมือ
เออใช่ล่ะ
ตีเดียวเราพี่น้องมือเนี่ย
หัวขุนแต่เก่าน่ะ
ตี
เพิ่งพี่น้องผ้าเข่า เออผ้าพี่น้องกินเข่า
แม่มีแมวด้วยลูก
เนาะ บรรยากาศระหว่างซ้อมค่ะอิ่มหนำสำราญค่ะค่ะ มึงในพี่น้อง ป๊าดลาบก้อย ร้านพระเอกแบงค์เด้อค่ะนี่พระเอกแบงค์นนทชัยตลาดแม่ยุพินค่ะตลาดแม่ยุพิน
นี่ว่าเป็น เป็นถุง
อันถุงนั้นแสดงว่าถุงนี้มันเปิดอยู่ถุงเออ
มันเป็นเม็ด
เขาเก่าที่ใดบ่
เป็นเม็ดฟวกๆอยู่แข็ง
เขาแต่เมื่อวานที่ใดบ่มันเขาเย็น พี่น้อง
ดับเข้มเด้อนี่
ลูกชายลูกสาวกำลังกินข้าว เอาอีหยังนั่นคือไปอันนั่น กินบ่กินน้ำหมูบ่นั่นทำบ่กินน้ำหมูบ่
กินกระซุ่มแซนด์วิชไข่ดาวไหม
โอ้ย
ไข่ดาวใส่ไข่
ผมว่าเมื่อยเถอะเนาะ
ไปบายจังสี
ฮอทดอกบอก ขนมปัง
กำลังจิบชาแบบว่าชุ่มถุงลาเวนเดอร์อยู่หลังบ้าน
โอ้ป้าอยากฆ่าออกดอกบ่ อันนี้อีหลาน้อยอีหลาน้อย เดี๋ยวเรามาดูซิมันหน้าเราเหมือนกันไหม
ไม่ใช่เนี่ย
ความเป็นแฝด
โอเคค่ะ มันไม่ใช่
คุณ นั่นบอสค่ะ
มันบอกครบสูตรของพี่เรา
ไปซ้อมก่อนพี่น้องค่ะ นะคะ ถ้าพี่น้องไปซ้อม นี่คุณพี่กอฟค่ะ
กินข้าวกันครับวันนี้กินข้าวมา
คุณ โพดแล้ว พี่น้อง
เอาสิ
นี่ลายกินข้าวเนาะ
ว่าไปเลย
นางเอกของแท้
กินข้าวพี่น้องโอ้ยแต่แซ่บหลาย ถ้าจะอ่านกินอยากกินไข่น้ำมูบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ เอาทุกคนหันหน้ามาสิคะ โพดแล้ว จะแซ่บให้
เป็นไรหรอ กินลาบก้อย
พี่ฟ้า
อีหลาน้อย
ลูกค่ะ
ก้อยเป็นนางเอก
แล้วออกความน้อง
แล้วเถียงเป็นนางเอกพี่น้อง
บ่อยสอนเลยนุ๊กเป็นนางเอกเดี๋ยว
แล้วเถียงเป็นนางเอกซอเลนูมันต้องฟัดกัน มันต้องเถียงกันกับอีจงอางเท่านั้นซอเรนูน่ะ
เจอกันเลย
มันต้องเจอกัน บัดนี้อันนี้อ้ายแล้วเถียงกินพี่น้อง
ฟองฟังเด็กทุกมือแล้วจ้ะพ่อจ๋า
พาจะสั่น พาไปเบิ่งมันรู้ว่ามันเฮ็ดหยังอยู่ทั้งสองคน
ไปเลยค่ะมันก็เป็นต้นจริงเอาไม้มาแดกตายที่ไปก็มีรถค่ะ
จากแดง
บรรยากาศระหว่างซ้อมค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ยอย่ามายืนเฮ็ดหน้าลิงใส่กล้องอยู่เนาะ
ว่าบาป
มึงเฮ็ดหยังลงไปฮะ กูนี่ สังเกตมึงมาหลายมื้อหลายเว็นเลย ตอนนี้กูมาเห็นข้าหน้าข้าเขา ว่ามึงส่งลูกสาวกูออกมาก่อนแล้วกูสองฟังเถียงนาทุกมื้อ มึงเฮ็ดหยังมึงบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตากูเลย มึงตาย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เห็นเนี่ยหนาลูกสาวเขาแม่
เด้ปืนใส่กับมันจับ เข้า เฮ็ดแบบนี้มึงอย่าน้ำใจกูเหลือเกิน มึงตาย
เอาเลยจ้ะ
แล้วสิยิงก่อนดอก ว่ามันสิยิงกันเลย
ว้าย
นี่บักข้า มึงเฮ็ดแบบนี้แบบว่ามึงอยากทำหน้ากูเหลือเกิน
จัดการให้กับเขาก่อนค่ะ
มึงตาย
เอาเลยค่ะ
อย่ามาไป
ว่าหามเลยจังได้เขา เฮ็ดจังสิเฮ็ดจังหาไป
แต่แค่มานั่งงานกัน
ลูกเจ้าแต่ว่าใครจะสนับสนุนบ่สนับสนุนแต่มาก็
ใจเย็นๆ ลูก ถ้ามีไม่เห็นสิบอกกับพ่อเอง
มึงนี่สร้างความเสียหาย
พยานแม่นอน
ปืนได้ปืนได้
ตลกตลกตลกไป มึงเป็นยัง ผมยานครับพ่อ
นี่บักข้า กูยังบ่ได้ยิง นี่บักข้า ให้มึงเตรียมกะลาหัวมึงไว้ น้ำหนาจากมึงนี่อย่ามาเสอขึ้นมาเป็นลูกเขยของพ่อ
ครับ หัวพี่ตลกกะลาเลยครับ